ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับหมอปลายครับสวัสดีฮะคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่กันที่วัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารนั่นเองครับซึ่งเป็นวัดสวยที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นวัดเก่าแก่คู่กับคนไทยมานั่นเองครับแล้ววันนี้เราอยู่กับหมอปลายนะฮะแน่นอนวันนี้เราจะได้เคล็ดลับการมูอย่างแน่นอนนะฮะ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ทุกคนรอคอยนะฮะ
รอค่ะ <laughs>
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ วัดระฆังเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชศรีซึ่งเป็นพระสังฆราชองค์ที่2ของกรุงธนบุรีและเป็นพระสังฆราชองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์และยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ผู้คนนับถือศรัทธามาจนถึงปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับพระประธานในโบสถ์เมื่อสักครู่นี้นะครับถูกยกย่องนะครับว่าเป็นพระประธานที่งามมากซึ่งหมอปลายครับคุณผู้ชมครับครั้งในสมัยรัชกาลที่5ครับเคยเสด็จมาพระราชทานผ้ากฐินทรงมีพระราชดำรัสว่าไปวัดไหนก็ไม่เหมือนมาวัดระฆังนะครับเพราะว่าพอเปิดเข้าประตูโบสถ์ปั๊บพระประธานจะยิ้มรับฟ้าทุกทีนั่นเองครับจึงเป็นที่มาของพระประธานในวัดนั่นเองครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหมอปลายครับคุณผู้ชมครับเวลาเรานึกถึงพระพุทธจารย์โตนั่นเองครับเราจะต้องนึกถึงคาถาชินบัญชร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้หมอปลายพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของคาถาชินบัญชรนิดนึงครับ
คาถาชินบัญชรนะคะจริงๆมีความเชื่อนะคะว่าแต่งมาจากลัทธิลังกาวงศ์แต่ว่า หลวงปู่โตนะคะท่านได้มาแต่งมาปรับปรุงนะคะให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
คือจริงๆแล้วผมทราบมาหลายคนคือหลายคนพูดว่าถ้าอยากชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
ให้สวดคาถาชินบัญชรอันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะโดยส่วนตัวของไม้นี่คือจริงมากเลย
มีเคล็ดลับในการสวดไหมครับ
มีค่ะ <laughs> คือบางคนเนี่ยสวดแล้วรู้สึกว่าคาถาเนี้ยยาวแต่จริงๆแล้วคาถาเนี้ยไปถือว่าเป็นคาถาที่กรวดน้ำได้ดีที่สุดแต่ไปมีเคล็ดลับว่าสวดยังไงให้ได้ผล
ครับ ครับ จริงเหรอแต่ว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับฟังหมอปลายพูดคือเพลินมากจริงๆอ่ะ
จริง นะคะ
คือแบบฟังแล้วอยากฟังต่อครับมีเคล็ดลับอะไรไหมอ่ะทำไมหมอปลายทำไมพูดแล้วน่าฟังจังเลยฮะ
มี เราจะพูดอะไรเนี่ยช่องปากเราต้องสะอาดเราต้องหาความเป็นสิริมงคลเหมือนกับเราลงนะทุกวัน
จริงเหรอฮะ จริงเหรอฮะ
จริงค่ะ
แล้วทำยังไงดีฮะ
นี่เลยค่ะเป็นยาสีฟันนะคะที่ไปได้ไอเดียมาจากท่านยมนะคะท่านบอกเลยว่าอยากทำอะไรก็ได้ที่แทนการลงนะ
อ๋อ และยาสีฟันณวาจาครับอันนี้คือเป็นส่วนผสมของอะไรบ้างครับ
ค่ะ ส่วนผสมหลักนะคะมีเกสรดอกบัวหลวงนะคะแล้วก็มีเกลือฮิมาลายันด้วยนะคะ
อันนี้คือถ้าใครอยากจะเพิ่มเสน่ห์หรือว่าเพิ่มณวาจานะครับก็แนะนำทุกเช้าก่อนนอนด้วยใช่ไหม
ค่ะ แนะนำเช้ากลางวันเย็นเพราะว่ากลางวันเนี่ยคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเราทานอาหารแล้ว
ครับ
เราต้องคุยงานแต่เราลืมในการที่เราจะแปรงฟันนี่เคล็ดลับเลยนะคะเรามีโปรให้นะคะยาสีฟันนวาจานะคะหลอดปกตินะคะราคาเพียงแค่ 495 บาทนะคะแต่วันนี้ค่ะปายมีเซ็ตพิเศษให้เลยนะคะเป็นเซ็ตโปรวาจาพารวยนะคะณวาจา6หลอดค่ะวันนี้นะคะแถมเหรียญณสาลิกามหาเศรษฐีให้อีก2เหรียญเลยนะคะทั้งหมดนี้นะ6หลอดพร้อมกับเหรียญอีก2เหรียญนะคะทั้งหมดจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับหากคุณผู้ชมสนใจต้องทำยังไงครับ
นะคะ ต้องกดรับสิทธิ์นะคะลงทะเบียนมาได้เลยนะคะแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะกดดอกจันค่ะ764ดอกจัน93สี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็กดโทรออกค่ะหลังจากนั้นนะคะรอรับสายนะคะจากระบบอัตโนมัตินะคะเป็นเสียงของปายเองนะคะหลังจากนั้นนะคะให้คุณแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะหลังจากนั้นนะคะแค่รอรับของที่บ้านค่ะเรามีระบบเก็บเงินปลายทางให้ด้วยค่ะ
หากคุณผู้ชมนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับสามารถสอบถามได้ที่ไหนครับ
@ sign ค่ะ NAWAJA93 อย่าลืม at sign ข้างหน้าด้วยนะคะ
แต่ว่าวันนี้ครับได้ข่าวว่าวันนี้มีเทคนิคการมูอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้ามาวัดระฆังต้องไปมูเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรามาวัดระฆังเราต้องไปมูแบบสุดๆค่ะเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
ได้เลยครับ
และนี่ค่ะคือจุดไฮไลท์เลยค่ะพี่เจิ้นค่ะ
ทำไมฮะหมอปลายครับ
เรามาวัดระฆังเราต้องทำไงคะ
ทำบุญครับ <laughs>
<laughs> เราต้องตีระฆังค่ะต้องให้สมชื่อวัดหน่อยนะคะเพราะว่าที่วัดแห่งนี้นะคะเขาเล่ากันว่าระฆังตรงนี้นะคะได้ค้นพบตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะคะแล้วก็เขาเล่ากันต่อๆกันมานะคะว่าถ้าตีระฆังที่นี่แล้วจะทำให้ชื่อเสียงโด่งดังนะคะแล้วก็มีคนนับหน้าถือตาเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับผม ครับ จริงหรือเปล่าฮะไม้ระฆังอยู่ไหนฮะ
จริงเตรียมแล้วค่ะไว้จ้องไว้แล้ว
หมอปลายครับเคล็ดลับการตีระฆังมีไหมฮะ
มีค่ะปกติแล้วเขาบอกว่าตี3ครั้ง
ครับผม
แต่เคล็ดลับของปายแปลกกว่านั้น <laughs> ปายขอ9ครั้ง
ทำไมฮะ จริงเหรอฮะ
จริงค่ะแต่ก่อนที่จะตีจะต้องอธิษฐานก่อนว่าเราทำธุรกิจอะไรเราทำงานอะไรแล้วต้องการให้อะไรโด่งดัง
อ๋อ ครับ
อ่ะ9ครั้งเน้นๆเลยค่ะ
โอเค 9 ครั้งนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ
เนี่ยแหละรายการนี้ดังแน่นอน
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับก็ได้เคล็ดลับความมูแล้วนะยังไงต้องขอขอบคุณนะครับหมอปลายเป็นอย่างสูงนั่นเองนะครับแล้วก็หมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก้องซด พชร์มู